สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมกับรายการหมากรุกไทยเปิดโลก หวังว่าจะสนุกกับคลิปที่ได้รับชมในวันนี้นะครับ กระดานนี้นะครับผมผู้เล่นทั้งสองฝ่ายขึ้นด้วยโคนม้าเม็ดเหมือนกันนะครับ เพื่อซ่อนว่าตัวเองจะเล่นหมากอะไร แล้วก็ได้มาเริ่มเฉลยนะครับผมว่าเป็นม้าโยงขวาขุนวังนอกเหมือนกันอีกด้วย สีขาวนะครับจะทำการบุกโดยเอาเรือกดขุน ส่วนสีแดงใช้โคนก้าวร้าว สีขาวจึงทิ่มเบี้ยสูงนะครับ ยึดพื้นที่แล้วก็ไม่ให้โคนขึ้นมาได้ แต่เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นครับ สีแดงไม่อยากให้มีเบี้ยสูงตรงนี้นะครับ จึงยอมสละโคนแลกกับตำแหน่งเบี้ยสูง หลังจากนั้นนะครับ สีขาวเอาเรือมากดหน้าขุนนะครับ เตรียมจะบุกอีกครั้ง ขุนสีแดงย้ายหลบไปหลบในวังแล้วนะครับ สีขาวนะครับเป็นฝ่ายบุกก่อนอีกครั้งนะครับ โดยการทิ่มเบี้ยที่ขอ5ครับ สีแดงต้องถอยม้าหลบ และสีขาวก็เชื่อมเบี้ยครับ สีขาวนะครับผมกินเข้าไปเพื่อไล่ม้านะครับผม แต่ว่าสีแดงก็เอาม้ามากินเบี้ย สีขาวเอาโคนซัดเข้าไปอีกครั้ง ม้าสีแดงจึงมาตีรุกนะครับผม สีขาวนะครับใช้โคนกินเพื่อให้ผูกกับเบี้ยคว่ำนะครับ ไม่เช่นนั้นเรือจะเข้ามาข้างหลังได้ สีแดงจึงต้องหาทางนะครับ เพื่อให้โคนตัวนี้หลุดออกไป สีขาวครับก็เร่งทิ่มเบี้ยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะไล่พื้นที่หน้าขุนสีแดง ส่วนสีแดงนะครับก็โต้ตอบโดยการทิ่มเบี้ยนะครับหวังจะกิน2ที่โคน แต่สีแดงนะครับไม่เอาเรือกินโคนนะครับแต่กลับเอาเบี้ยไปกินเบี้ย ทำให้ผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับเอาโคนไปไล่ม้านะครับผม และหลังจากตานี้นะครับผมมีตาลุกจนที่โยมองไม่เห็นนะครับดังนั้นเชิญรับชมกันได้เลยครับว่าจะจบอย่างไร สำหรับกระดานที่จบลงไปนะครับผมอาจจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ